หากท่านที่มีไฟกำแพงประตูหน้าบ้านแบบนี้ หรือไฟที่เป็นเพดานหน้าบ้าน ที่ต้องคอยเปิดเมื่อเวลามืดค่ำ และต้องคอยปิดเมื่อเวลายามเช้า ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ จะมาแนะนำการต่ออุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ที่จะมาแก้ไขนะครับปัญหาที่เราจะไม่ต้อง ปิดเปิดไฟเองนะครับ เวลาเราไม่อยู่บ้านนะฮะ นั่นก็คือตัวนี้ครับ สวิตช์เซ็นเซอร์แสงนะครับ หรือว่ามีชื่อภาษาอังกฤษว่า Automatic Daylight Switch นะครับ ตัวนี้ มาดูกันนะครับว่าตัวเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับ เป็นตัวโครงสร้างลักษณะแบบนี้นะครับ จะมาช่วยให้เรานะครับ เปิดปิดไฟนะครับ อัตโนมัตินะครับ ผมจะทดลองนะครับ ต่อหลอดนี้นะครับ เปิดปิดหลอดนี้นะครับ มีวงจรการต่อง่ายๆนะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะต่อเองได้นะครับ เพียงแค่ระมัดระวัง เวลาวัดไฟต่อไฟนะครับ ต้องสับสวิตช์เบรกเกอร์เมนไฟลงก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะอันตรายนะครับสำหรับน้องๆหนูๆที่ดูอยู่นะครับ ก็ อย่าไปทำเองนะครับ เราต้องมีพื้นฐานนะครับ ในการ ใช้อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้นะครับ มาดูวงจรกันเลยครับ ครับ สำหรับวงจรในการต่อสวิตช์สั่งงานด้วยแสงนั้นนะครับ ตัวนี้ผมเขียนขึ้นมานะครับ จะใช้กับตัวสวิตช์แสงที่เป็นสามสายแบบนี้นะครับ ที่มีสายสีแดงสีดำและ สีขาวนะครับ สวิตช์แสงตัวนี้นะครับ จะ ใช้ทนแรงดันนะครับ จะใช้แรงดันอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ หน้าสัมผัสของรีเลย์นะครับ จะทนกระแสอยู่ที่ สิบ แอมป์นะครับตัวนี้ ซึ่งวิธีการต่อสายนะครับ เขาจะเขียนบอกอยู่ในตัวของสวิตช์แสงอยู่แล้วนะฮะ ครับ วิธีการต่อนะครับ สายสีดำนะครับคือตัวนี้นะครับ สายสีดำนะครับ คือสายที่มาจากเมนสวิตช์นะครับที่มาจากไฟนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเป็นเมนสวิตช์นะครับ เราใช้ไขควงวัดไฟนะครับ วัดไฟดูนะครับก็จะมีไฟนะครับ มาจากเมนสวิตช์แล้วมาเข้านี่นะครับเข้าสายสีดำของสวิตช์แสงนะครับ สายไฟบ้านนะครับที่ต่อ อีกฝั่งหนึ่งของสวิตช์นะครับก็มาเข้าสายสีขาวนะครับ แล้วก็จ้ำนะครับมาเข้าหลอดไฟ นะครับ ในส่วนของหลอดไฟ แล้วก็สายสีแดงนะครับ เป็นสายโหลดนะครับ จะเขียนไว้ว่าโหลดอยู่ครับตัวนี้นะฮะก็คือสายที่ออกไปหาสายไฟนะครับ วิธีการต่อก็จะต่อแบบนี้นะครับ จะผ่านสวิตช์ก่อนแล้วมาเข้าสวิตช์แสงนะครับ แล้วก็ออกมา เข้าหลอดไฟนะครับ รอสั่งงานด้วยแสงนะครับ ครับสำหรับวงจรที่ผมต่อให้ดูตรงนี้นะครับจะเป็นวงจรเดิมๆนะครับที่อยู่ตามบ้านของเรานะฮะ ก็คือจะมี ไฟนะครับตัวนี้นะครับที่มาจากเมนเบรกเกอร์นะครับ มาจากจุดนี้สมมติว่าตัวนี้เป็นสายไฟบ้านนะครับ ที่มาจากเมนเบรกเกอร์นะครับ ผ่านเข้ามานะครับ สายตัวนี้สายสีดำนี่ครับจะเป็นสายลายนะครับคือสายที่มีไฟนะฮะ ผ่านสวิตช์นะครับแล้วก็มาเข้าหลอดไฟนะครับ แล้วก็สายสีขาวตัวนี้นะครับจะเป็นสาย neutral นะครับ เข้าหลอดไฟเหมือนกันนะครับ เปิดปิดนะครับด้วยสวิตช์นะครับ ใน ปกตินะครับที่เราจะไม่ได้ใส่สวิตช์แสงนะครับก็จะเป็นวงจรแบบนี้นะครับการต่อแบบนี้นะฮะ เวลาเราเช็คนะครับว่าสายไหนมีไฟไม่มีไฟนะครับ ก็ ให้ใช้ไขควงวัดไฟนะครับ อ่าอันนี้คือในกรณีที่เปิดเมนเบรกเกอร์นะครับสมมุติว่าเป็นเมนเบรกเกอร์แล้วก็เวลาเราเปิดไฟนะครับ ครับหลอดไฟจะติดนะฮะ เราใช้ไขควงวัดไฟนะครับ ครับ แต่นะครับ มองเห็นหรือเปล่าฮะตัวนี้นะครับ แต่นะครับจะมีไฟ จะมีไฟติดตรงนี้นะฮะ ก็แสดงว่าสายนี้คือสายลายนะครับ เวลาเราจะติดตั้งนะครับก็ให้ปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ปิดสวิตช์แล้วก็สับเบรกเกอร์ลงนะครับ ในกรณีนี้นะครับผมจะถอดปลั๊กออกนะครับเสมือนว่าผมสับสวิตช์เบรกเกอร์ใหญ่นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ คือตัวนี้นะฮะ สวิตช์แสงตัวนี้นะครับผมจะต่อหลังจาก อ่าเป็น สวิตช์ปกตินะครับตัวสวิตช์ก็มีไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาคั่นด้วยสวิตช์แสงนะครับ มาดูวิธีการต่อนะครับ เราก็ตัดสายออกนะครับตอนนี้ สมมติว่าเราตัดสายระหว่าง สวิตช์มาเข้าหลอดไฟนะครับ นี่นะครับ จากสวิตช์นะครับจากสวิตช์ มาเข้าสายสีดำนะครับอันนี้คือสวิตช์นะครับ เข้าสายสีดำนะครับ ตัวนี้นะฮะ สวิตช์เข้าสายสีดำ แล้วก็ สายสีขาวนะครับตัวนี้ มาจ้ำกับในจุดนี้นะฮะ กับสายสีขาวที่มาจาก ไอสายนิวตันนะครับ ในจุดนี้ก็จะได้แล้วนะครับ สายนิวตันนะครับเป็นสายสีขาวนะครับ แยกมาเข้าสวิตช์แสงแล้วก็ออกมาเข้าหลอดไฟนะครับ เหลืออีกเส้นหนึ่งนะครับคือสายสีแดงนะครับคือตัวนี้นะฮะ สีแดงก็มาเข้า หลอดไฟนะครับ แดงที่เขียนว่าโหลดนะฮะตามวงจรเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็เราก็จะต่อตามวงจรนะครับ อย่างนี้นะฮะ สายสีดำนะครับ มาเข้า ตัวสวิตช์แสงแล้วก็สายสีขาวนะครับ มาเชื่อมกับสายนิวตันแล้วก็มาเข้ากับหลอดไฟ แล้วก็สายสีแดงนะครับ มาต่อเข้ากับหลอดไฟนะครับ แค่นี้นะครับก็จะ เป็นการต่อครบวงจรนะครับ นี่นะฮะตามวงจรนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะเขาจะมาทดลองกันนะฮะ ครับผม หลังหลังจากที่เราต่อสายเสร็จแล้วนะครับต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับ ก็มาลองทดสอบดูนะครับว่าการทำงานนะครับจะเป็นเหมือนที่เราคิดหรือเปล่านะครับ จะอัตโนมัติตามแสงหรือเปล่านะครับ ครับสับเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ครับ อ่าตัวนี้คือเปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับ แล้วก็ เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ก็ ยัง ไม่ทำงานนะฮะเพราะว่าสถานะนี้คือสถานะที่เป็นตอนกลางวันอยู่นะครับ ผมจะจำลองสถานะตอนกลางคืนนะครับโดยใช้หมวกสีดำนะครับ มาปิดไว้นะครับ นี่นะครับ มาดูนะครับ จะหน่วงอยู่นะครับ หน่วงเวลาอยู่ประมาณ สามวินาทีนะครับ นี่นะครับ ไฟติดแล้วนะฮะ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่า เป็นตอนเช้านะครับ มีแสงจากดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับ มีแสงสว่างเกิดขึ้นปุ๊บ นะครับ ไฟก็จะดับนะครับ ก็แสดงว่าวงจรที่เราต่อนะครับ ก็เป็น ระบบอัตโนมัติตามแสงนะครับ แล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะฮะ ในกรณีที่เราต่อใช้งานจริงนะครับ ที่อยู่นอกบ้านนะฮะ เวลาเราต่อนะครับ หนึ่งนะครับ ให้เรานะครับยึดน็อตขันน็อตนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ ตัว โครงสร้างนะครับอยู่ในแบบนี้นะฮะ เพราะว่า ตัวนี้นะครับจะ ป้องกันนะครับน้ำเข้านะครับ เวลามีฝนตกนะครับ จะโดนน้ำนะครับ เพราะว่าด้านล่างนะครับ ถ้าเราขันแบบนี้นะฮะน้ำจะเข้าได้นะครับ จะเข้าในรูนี้นะฮะ มิฉะนั้นนะครับ เราก็ต้องมาขันเข้าขันยึดแบบนี้นะฮะ และก็การใช้งานจริงนะครับ เราควรที่จะ เอาตัวสวิตช์แสงนะครับ ให้อยู่ห่างจากหลอดไฟนะครับ ถ้าอยู่ใกล้เกินไปนะครับ อาจจะทำให้ตัวสวิตช์แสงนะครับทำงานผิดพลาดนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้นะครับ จะโดนแสงจากหลอดไฟด้วยนะครับ ให้ห่างจากหลอดไฟนะครับ ครับหวังว่าท่านผู้ชมนะครับ คงจะต่อ นะครับทำความเข้าใจกับผมไปพร้อมๆกันได้นะฮะวิธีการต่อก็ต่อไม่ยากนะครับ ต่อตามวงจรนี้นะฮะ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการต่อนะครับ เราควรสับเบรกเกอร์นะครับ ให้เรา นะครับใช้ไขควงวัดไฟนะครับ วัดดูก่อนนะครับ ทุกเส้นนะครับ วัดดูก่อนนะครับ ว่ามีไฟ มาหรือเปล่านะครับ บางครั้งนะครับ เราต้อง confirm ก่อนนะครับ ความปลอดภัยนะครับ มาที่หนึ่งนะฮะตัวนี้อันตรายนะครับ ไฟช็อตถึงแก่ชีวิตได้นะฮะ ถ้ามีประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ ให้ช่อง JEK DIY ด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับจะทำอะไรนะฮะติดตามกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม มาดูนะครับว่าในกรณีที่เรา ติดตั้งนะครับตัว สวิตช์ออโต้นะครับด้วยแสงนะฮะ อยู่ใกล้หลอดไฟนะครับ อาการจะเป็นยังไงนะฮะถ้าเราไม่เอาตัวสวิตช์แสงนะครับ ออกห่างจากหลอดไฟนะครับดูนะฮะ นี่นะครับ ถ้าแสงไม่มีนะครับสามวินาทีนะครับ หลอดไฟนะครับก็จะติดนะฮะ ตอนนี้หลอดไฟติดอัตโนมัติแล้วนะครับ เราก็จะดับนะครับ เพราะว่าแสงสว่างนะครับที่อยู่ กับอ่าหลอดไฟนะครับนะฮะจะติดดับติดดับแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ดังนั้นนะครับเราจึงต้องนะครับ เอาสวิตช์แสงนะครับ ออกห่างจากหลอดไฟนะครับ จะทำให้หลอดอ่าตัวสวิตช์แสงไม่สับสนนะครับ